ฟังผมผมซื้อต่อนะครับ
อืม
อันนี้พอพอเกียงเนาะ
เพิ่นเพิ่นสิเขียนอืม
พอเกียงกับพอสาผมผมลูกต่อเป็นหลานก็ได้มันเว้าสู่หลานฟังเว้าความเก่าก็ได้สมัยแต่ก่อนสามสิบ
อืม
ยี่สิบ สามสิบปีที่แล้วเป็นจั่งใดก็เล่ามาให้ให้เล่ามันก็เว้าให้ฟังเดี๋ยวไมค์ไมค์เพิ่นสิบันทึกไว้บันทึกไว้บันทึกแล้วก็เพิ่นเพิ่นสิถ่ายกล้องทางเพิ่นแล้วก็แคนที่ให้ถือคือให้ให้มันติดเป็นเป็นเป็นว่าเป็นหมอแคนเป็นสัญลักษณ์เออสัญลักษณ์นะ
อืม เป็นสัญลักษณ์
อ่า
เออ
อ่าโอเคนะโอเคนะ
เออ
โอเคครับ คุณพ่อสวัสดีครับสวัสดีพ่อเกียงสวัสดีพ่อสาด้วยครับเด้อนะครับ
เออ
พอดีมื้อนี้ว่าสิมาสัมภาษณ์คุณพ่อเพราะว่าประเพณีอยู่นี่นะครับมัน พอเห็นว่าหม้องนี้เนี่ยมีความมีมีความศักดิ์สิทธิ์มีมีเขาเอิ้นว่ามันขลังเนาะเฮ็ดพิธีรำผีฟ้านี่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าหมอแคนเนาะพ่อเนาะมีหมอแคน
ก็หมอแคนเนี่ยสำคัญ
หมอแคน
หมอแคนสำคัญเนาะอ่า
อืม
อืม ที่นี่ถามคุณพ่อว่าอันคุณคุณพ่อชื่อหยังนะครับพ่อ
เกี่ยง
เกี้ยง
พ่อเกี้ยงนะครับอันนี้พ่อหยังครับ
ครับ
สาภาษี
พ่อสาพ่อศรีคุณพ่อเกี้ยงนี่เป็นหมอแคนเป็นเป็นคนบ้านทางใดครับอยู่บ้านใด
บ้านจันกุล
บ้านจันกุน
บ้านจันกุลต
กุนอยู่หุ่น
ตำบลใดครับ
ตำบลดินแดงนี่แหละ
ตำบลดินแดงไผ่บึงเฮานี่เนาะ
อืม เออ
พ่อพ่ออยู่บ้านใดครับ
อยู่บ้านนี่แหละ
บ้านนี้เนาะบ้านหนองอารีเฮานี่เนาะครับเนาะครับโอเค
อืม อืม บ้านนี้ติดกันนี่แหละเลิกละร้านอยู่นี่
ครับ ครับ
ร้าน
ที่นี่คุณพ่อพ่อเกี้ยงนี่เป่าแคนมาดนแล้วบ่ครับ
ครับ
อืมต่อต่อตั้งแต่
ได้สามสิบกว่า
อืม
ต่อไป
เออจักปีล่ะ
สามสิบกว่าเลย
สามสิบกว่าปีล่ะ
ปล่อยในในลำผีฟ้าในลำแถนเฮาจังซี่เด้อว่า
ลำตัวนี้นี่แหละ
ลำตัวนี้นะเป่างานจังซี่เนาะ
อืมลำผีฟ้านี่
ลำผีผาแล้วก็ลำ
อืม
ก็หลายอย่าง ลำ
หลายก็ลำคือว่าคนเจ็บไข้ได้ป่วยคือบ่มีก็หมอแคนก็ไปเอาลามา
ไม่จะแค่ว่าเรามา
มาเป่า
เออ
มาเป่าซองเบิ่งอย่างสีอย่างสันนะเอ
ซองเบิ่งเป็นอย่างดีจังซั่นนะ
อซองเบิ่งแต่ว่าผมก็ซองใดคือกัน
เออ เพิ่นก็
เออเออซองใดคือกัน
ชัดเจนคือกันเลย
ซองมือซองหยังซองว่า
เออ ซอง
เออ
เป็นหยัง
ผมซองมันบ่ม่วนบ่หยังนะเออ
เพิ่นเบิ่งเพิ่นเพิ่นผู้หมอแคน
อ๋อ
เออ
ซอง
เพิ่นเบิ่งในดอกไม้ได้หมอแคนนี่เบิ่งในดอกไม้คันว่าบ่ม่วน
ซองเบิ่งดอกไม้ดอกหยังเพิ่นบ่ม่วนเรื่องหยังเออมันบ่ผิด
ซองนี่
ผิดตัวนี้ตัวนั้น
ยังสันยังสีนะ
อ๋อ
เออซองเพราะว่า
เออเป่าแคน
อา
เออ
คือแม่มดนี่ว่าบ่ม่วนจังซี่
อาครับ
เป็นหยังจังมัน
ครับ
เออ
บ่ม่วนก็ผิดอันนี้ผิดนั่นเพิ่นเบิ่งฮู้
ครับ ครับ
นี่
หมด
อ๋อ
เออ
เพิ่นเบิ่งในดอกไม้
หมายถึงอ๋อ
หมอแคนนี่เบิ่ง
ดอกไม้เออ เออ
บ่ธรรมดาแสดงว่าบ่ธรรมดาเด้
ดีกว่าอาจารย์เออ บ่แม่นธรรมดาเนี่ย
ครับอานะครับ
แม่นอยู่
สำคัญ
ครับ
เออ
ครูบาเนี่ย
ครับ
สำคัญครูบาใหญ่
ว่าครูบา
ครับครับ
นั่นล่ะ
ครูบาไง
พ่อพ่อพ่อเกี้ยงนี่เป่าแคนมาตั้งแต่อายุเท่าใดพอจำได้บ่ครับ
โอ้
แต่เดี๋ยวเอาตอนนี้พ่อนี่อายุเท่าใดพ่อเกี้ยงอายุเท่าใด
อายุ
ตอนนี้จักปี
เจ็ดเจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบแปดพ่อสาอายุจักปีครับเนี่ย
เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าโอ้ไล่เลี่ยกัน
อืม
อ่าไล่เลี่ยกันเนาะ ที่นี่พ่อที่นี่พ่อเกี้ยงนี่เป่าแคนมาตั้งแต่อายุเท่าใดพอจำได้บ่ครับ
อืม
ว้าตั้งที่บุญและอายุ สิบเจ็ดสิบแปดนี่ละ
โอ้เป่าแคนตั้งแต่อายุสิบเจ็ดเนาะ
โดน
เพราะว่า
เป้าเป้าแค่ไหน
เขาแค่ไม่หมด
แม่หมดเนี่ยเป้าแค่อัน อันห้าสิบห้าสิบสตางค์
อ๋อ
คืนหนึ่ง
คืนหนึ่งห้าสิบสตางค์
ครับ
ค่ายเพิ่นค่ายเพิ่นค่ายแต่ก่อนพ่อเพิ่นเป็นหมอแคนเลย
วันนี้ก็ บาทหนึ่ง เออ บาทหนึ่งวันนี้ก็ ห้าบาท
ห้าบาทอ๋อ
เออ
ค่ายเพิ่นเฮียน
เออ
อ๋อ ค่าย
ขาย
ค่ายจากพ่อเพิ่นนั่นละพ่อเพิ่นเป็นหมอแคนใหญ่
อา อ๋อ ห้าสิบบาทห้าบาทเนาะ
แต่ก่อน อืม
ถ้าพ่อไป ถ้าพ่อเป่าตั้งแต่อายุสิบเจ็ดเนี่ย แสดงว่าพ่อเป่าแคนมาตั้งแต่ประมาณห้าสิบกว่าปี
ครับแม่เนี่ยสมนักละ
อืม
ห้าสิบเอ็ดปี
นี่ อืม
พ่อเป่าแคนหามาห้าสิบเอ็ดปี
เกิดมา
โอ้ ห้าสิบเอ็ดปีเนี่ยผมเกือบผมสองเทื่อ <laughs> แล้วก็เนาะอ่า
เออ
เออ
นะครับ ทีนี้การเป่าแคนแต่ก่อนกับซุมื้อนี่มันต่างกันบ่ครับ ต่างกัน
บ่บ่ต่างกัน
มันถึงเขาเอิ้นว่าจั่งใด
แต่ว่ามันมันก็ต่างกันไหนแต่ว่าบ่คือแต่ก่อน
ต่างอยู่
แต่ก่อนเป็นจั่งใดครับแต่ก่อน
แต่ก่อนมันเล่น
แต่ก่อนนี่เป่าแคนนี่บ่แคนยางน้ำได้
เอาแต่แค้นนะเออ
ย่างนำ
ยางน้ำนี่บ่เขาจะมี
อย่างนั้น เอาแต่แค้น
ผ้าขาวมามัด
เออ
อา
แคนมัด
เออเออเออ
เออ
ถ้วยแคนเขาว่าหมอมา
เออ
อาอ๋
มาว่ามาว่า
เออคัน
อย่างนำทางหน้าขบวนเวลาเพิ่น
เออเออม่วนไป
ยางน้ำก้นผู้ฟ้อนล่ะ
เพิ่นเข้าอ๋อ
บ่มีเครื่องมีหยังจังสิ่ง
คันว่ามี
เออ
เราบ่มี
คนไปลักไปดึงเอาหมอแคนไปก็
เออเออเออ
ครับ
เพิ่นว่าเสียหมอแคนเพิ่นเสียหมาเพิ่น
ครับอ๋อ
เออนั่นเรื่องมัน
ครับ เพิ่นก็เลยเออ
บัดนี้ก็เออพวกเขาฟ้อนเขานี่เขาก็หาเจ้าภาพก็ไปไทยมา
อา ครับ ครับ
อืมเหล่าเบี้ยไปไทยเพิ่นเอามาคืน
ครับ ครับ ครับ
นั่นแหละสมัยแต่ก่อนเดี๋ยวนี้
ครับ
นั่งอยู่กับที่
ครับ
มันมีประยุกต์มา
ครับครับ
แม่น
ครับ
นะ
ทีนี้เป่าแคนในงานนี่พ่อเป่าผู้เดียวบ่ครับเบิดคืน เป่าผู้เดียว
เป่าผู้เดียวนั่นดิ
ผู้เดียว
โอ้ บ่ บ่ได้เซาเลยบ่ครับ
บ่บ่ได้สั่ง
เวลากินน้ำกินหยังเฮ็ดจั่งใดครับ
บ่
แต่ว่ากินในอายุ
กินกิน
กิน
ไปแล้ว
กิน
เวลาพักกินน้ำ
ผักก็
เวลาพัก อ๋อ เพิ่นสิมีช่วงพักเนาะ
ช่วงพักพักกินน้ำ
ช่วงพัก อ๋อ
พักเที่ยงคืน
อ๋อ
เที่ยงคืน
พ่อได้มีการฝึกซ้อมจั่งใดอยู่บ่ครับ หรือว่าฮอดมื้อก็มาเป่าเลย อยู่บ้านได้ซ้อมได้หยังบ่
เป่าบ่บ่ได้สั่งเป่าเลยเป่าเลย
บ่ได้ซ้อมสิมีจังหวะมีคีย์มีหยังของเจ้าของ
พออยู่ได้ก็ มัน
แต่ก่อนเป่าเล่นเป่าเล่นซื่อๆนะ
มันมีมาแต่ก่อนเลยมีแต่พ่อแต่แม่เพิ่น
อ๋อ
เออ
ครับ เออ
แต่พอนั่น
คันอยู่ธรรมดาเนี่ยมือเรามันสิ
บ่ มือนี่ไปเองแม่นบ่ครับอ๋อ
ไปเอง มือก็ต้องนั่งคุยกันนั่นแหละนี่มือเรามัน
เออ ครับ นี่ครับ ผมสนใจคำนี้ ผมสนใจคำว่า
อืม
คำว่าส่อง พ่อ แต่ก่อนพ่อส่องได้คือซุมื้อ แต่พ่อ พ่อเริ่มว่าเจ้าของส่องได้ตอนอายุประมาณเท่าใดครับ เพราะแต่ก่อนมัน การที่จะส่องได้มันต้องบ่ธรรมดาเดะครับ
แต่ว่าท้องนี่ อายุนี่
น่าจะ
ประมาณ
ประมาณเท่าใดครับที่พ่อส่องได้
สามสิบห้า
สามสิบ โอ้ สามสิบ แสดงว่าจากสิบเจ็ดมาสามสิบห้าก็ประมาณ
เออเออเออเรื่องน้ำนั่งขืนนั่งดังขึ้น
อืม
รอบรอบ
พอเป่ามาโดนโดนมันก็สิรู้เองเนาะ
เพราะมัน พอเราสิหูเองว่าคนที่ผิด เฮียนนี่ผิดอย่างซี่อย่าง
เออ
เออเออ
สั้น
เออ
บัดนี้บ่มีครูบามาเราสิ
อ๋อ
เราสิหูเองเลยว่าจับดอกไม้มาปั๊บเบิ่งปั๊บเราสิหูเลยว่าสิบอกว่าผิดนี่ผิดนั่นเด้อ
อ๋อ
ผิดผู้นั้นผู้นั้นเด้อเราบอกทันทีเลยอืม
แสดงว่าเฮ็ดมาหลายแรงเดะการที่จะส่องได้บ่ธรรมดาเดะครับ
อืม
คือ คือซุมื้อนี้
บ่แล้ว
คือซุมื้อนี้ก็สิไปใช้วิทยาศาสตร์มาส่องจั่งซี้มันบ่คือกันเดะครับแต่พ่อนี่สิส่องได้นี่มันหายากเดะครับ
อืม
หายากการที่ส่องหมอแคน
นี่หมอแคนหมอแคนซ่องได้
แต่ว่าไปทั่วละ
เออเนาะส่องยาก
มันแล้ว
อา
ดอกไม้คู่หนึ่งเงินยี่สิบบาทให้เล่าก็เล่าเบิ้ง
ยี่สิบบาท อา
เราเบิ้งให้
ดอกไม้คู่หนึ่ง
เราก็ เออ
เงินยี่สิบบาทนะเป็นค่าย
ยี่สิบบาทเป็นค่ายให้เราเบิ้งให้
ค่ายเป็นค่ายมึง
เออ
ให้ถ้วยให้
อา นะครับ อา
ก็ปั้นตาเห็นได้ถ้วยก็ได้
เออ
ปั้นตาเห็น
ได้
สุดยอดนะครับเนาะ
เฮ็ดน้ำปุ๊บปับคืนนั่นเฮ็ดน้ำปุ๊บเล่นวนไปเลยวันนี้
มันหมดไปเลย
ครับครับ
เป็นอย่างสั้น
ครับ ครับ
แล้วบ้าก็
ที่นี่ ที่นี่ การเป่าแคนของพ่อนี่ ที่นี่พ่อมีลูกศิษย์มาเรียนนำบ่ครับ
บ่บ่มีดอก
บ่มีคนมาต่อยอด
บ่มีต่อยอดลูกหลานบ่มี
ครับ
ลูกหลานก็บ่
อา
ไม่จะเข้มเร็วโคโร
ครับ <chuckles> แต่คันคันมี
บ่มีเลย
คนมาขอเรียนเนี่ยพ่อสอนได้บ่ครับหรือจั่งใดครับ ถ้าสมมุติว่ามี ศิษย์ลูกหยังมาขอเรียนนำอยากเรียนอยากเรียนในครูครูบาเก่งเก่งจั่งซี้ครู หมอแคนใหญ่
ได้อยู่มันได้อยู่มัน
อา อา อา
มัน
ได้จะเป็นยังคือบ่ได้
พ่อพ่อทางพ่อพ่ออยากสอนอยากสอนเนาะครับ
มัน อยากสอนแต่ว่าบ่ให้สอนผมบ่ได้สอนอันถ้าเรียน
อยากสอนอยากถ่ายทอด
มาเรียนมันบ่ มันบ่ติดง่ายเลยหันเรียน
ครับ
สั่งสอนนี่เรียนแล้วก็ไปเป่าอยู่บ้าน
ครับ
ผมเสกไว้ให้
ครับ
จุไว้ในแค้น
อ๋อ
สื่อในแค้นจุไว้
สิมีคาถา
ครับ
อืม
เขา
มีคาถา
อ๋ออ๋อ
เป่าปุญจุไว้ในนี้
วันนี้ให้ส่งไปเป่าอยู่เฮือน
อืม
อ๋อ อ๋อ
นางเป่าจังสันละคืนหนึ่งสองคืนเป่าฮัดแจ้งฮัดแจ้งไหน
ครับ ครับ
แต่ก่อน
อ๋อ
แต่ก่อนมันผีตายเนาะบ่มีอย่างไหนเอาแค่นี้
ครับ ครับ ครับเป่าเป่าเบิดคืน
นั่ง เป่าหมดคืน
อ๋ออ๋อ
เอาแต่แค่
เราออกจาก
ครับ
เลาะสาวเลาะอย่างเวทแต่แค่นละแต่ก่อน
คอเรา
อ๋อ
พอเพิ่นก็เป็นหมอแคนใหญ่หมอแคนใหญ่หมดเลยเออ
เป่าแคนได้ เป่าแคนได้นี่มันโก้มันหยังแรงเป็นคนอันนี้เด้อเนาะครับเนาะเข้าท่าครับ
แต่ก่อนเลาะคุยสาวนะเป่าเอาแต่แคนโป้น
ครับ ครับครับ
ม่วนเลย
ครับ
เวลาออกมาเวลาเขามันก็เป่าออกไป
ครับครับ
จำคนที่แจ้งก็
ครับ ครับ
ออกไปอันเขามา
ครับ ครับ
เป่าเขา
ครับ
เออเป่าเขา
ครับ
เขาตำตำเขาเลยทุกคน
ครับ ครับครับ
บ่แม่นคอเลยทุกคนตำเขาเลย
ตำเขาเลยบ่ครับครับ
ครับตำเขา
ผู้สาวตามเขาผู้บ่าวเป่าแคนก็หา
เออ
เป็นอย่างสั้นแต่ก่อนนะ
เออตำเขา
ครับ
อืม
เป่าแค้นบ่
ครับ
ออกกระเป๋าออกมาเขาไปกระเป๋าเ
มาแล้วเรื่องคนว่าเออเออ
ครับ
เออ
ขาไป
ครับ
เออ
ไปหาผู้สาวตามเขา
ที่นี่
เออ
ที่นี่ผมสงสัยอย่างหนึ่งครับเวลาเป่านี่เรามีจังหวะจั่งใดครับเราเบิ่งจังหวะคนเต้นจั่งใดว่าจังหวะมันไปเองอัตโนมัติรึจั่งใดครับ
ไปเอง
มันมันเป็นจังหวะที่มันเป็น
ไปเอง
เป็นจังหวัด
สังวาส
เป็นสังวาส
จังหวัด
เป็นสังวาส
โอ้ สังวาสนี่คือความชำนาญความเชี่ยวชาญนะครับเอ่อสังวาสหมอลำสังวาสหมอแคนเนาะครับเนาะ
อืม เป็นสังวาสหมอแคน
พินไปจังไหนมันก็ไปจังจังหวัดไปหมดจังหวัดไปหมดก็ไปจังสัน
สังวาส ไม่มดก็ต่างสังวาสหมอลำก็ต่าง
ครับครับ
เออ
ไปไปต้องจังหวัดไปหมดพันพอนะเออ
มัน แต่ละสังวาสแต่ละโนดไป
ครับอา
เออเออ
โอเคครับที่นี่
อืม
ผมได้ฟังแล้วผมเห็นคำว่าส่องนี่คำเดียวกับหลายๆคำนี่ คำว่าส่องนี่มันมีค่าแรงใดมีคุณค่ามีความศักดิ์สิทธิ์แรงการที่จะมีความสะอาดที่นี่
พระซองก็สิมียกมือไหว้หาครูบาอาจารย์เพิ่นที
อ่าหาครูบาอาจารย์เนาะครับเนาะ
อืมยกมือไหว้เพิ่นก็เบิ่งในดอกไม้
อา ครับ
ผิดอีหยังยังเพิ่นก็เบิ่งในดอกไม้ก็สิท่าย
เออพิษอย่างก็ท้ายให้เพิ่นให้ม่วนเออท้าย
ท่ายให้เพิ่น
ครับครับ
ให้เพิ่น
ทำท่ายให้เพิ่นเออทำนายทายทักเพิ่นนั่น
ถ้าบิด พิษจังสี่จังสันมันเล่นบ่ม่วนจังสี่จังสันเด้อ
เออ เล่นบ่ม่วนจัง
มัน
ครับ
ซี่ซั่นก็
เขียดกันจะเว้า
ครับ
ทำนาย
กันจังสี่จังสันนะเอ
อืม
ครับ
อ
ครับที่นี่ พ่อเป่าแคนตั้งแต่สิบเจ็ดคือเป่าตั้งแต่อายุสิบเจ็ดนี่คือมาเป่ารำผีฟ้าผีแถนจั่งซี้เริ่มตั้งแต่แรกเลยบ่ครับหรือว่าเป่างานอันอื่นก่อนครับ
เป่าเป่ามีพิพาพิแทนมันก็เป่าแต่ว่าเป่ามาลำก็เป่า
เป่าหมอลำก็เป่าเนาะทั้ง
เออ
อืม
หมอลำแต่ก่อนนี่เป่าแต่ก่อนเป่าหมอลำก่อนบ่ครับ
อันที่ก่อน บ่พร้อมกันเลย
พร้อมกันพร้อมกันเพราะว่าพ่อเป็นหมอแคนใหญ่สอนให้
เออ เออ เออ
พ่อถ่ายถ่ายวิชาให้
เออ
เออ
แต่ก่อนพร้อมกันเลย
เออ พร้อมกันนะอ้อ
มาลำคูลำโมลำ
ครับ
หมอลำบ่มีหมอแคนผมมาเอาไป
ลำทุกอย่าง มาเพิ่นมาไป
ครับ
ครับหมอแคนธรรมดา
ครับ ที่นี่ อันนี้ผมถ่ายกล้องนั่นกล้องนะครับเนาะ เนาะทีนี้สมมุติว่าลูกหลานกำลังเบิ่งอยู่
อืม
ลูกหลานกำลังเบิ่งอยู่ เรามีการพิธีรำผีฟงผีฟ้าเนี่ย พ่ออยากบอกกับลูกหลานจั่งใดว่าอยากให้ต่อยอดหยัง จั่งว่าอยากให้ อย่าให้มันเสียจั่งใด อยากให้อยากให้พ่อเว้าเนี่ยว่า
อืม อืม
อยากให้ฝากกับลูกหลานแหน่ว่าประเพณีบ้านเรามันมีคุณค่าจั่งใดนะครับ อืม คำเว้าของพ่อบ่อยากให้มันเสียไปซะเร็วจั่งใด อยากให้พ่อเว้า ให้เอาเป็นเสียงคำเว้าพ่อนี่มันจั่งสิมีความศักดิ์สิทธิ์
อยากให้มึงเว้ากับประเพณีใส่หนูว่า
ครับ อา
ไพ่ไพ่เนี่ยยังที่เวสันมันก็ปัญหาอืมมันก็
อยากเกี่ยวเจ้าตั้งแต่ดังแต่เดิมมา
เออ
เป้าอย่างสัน
อืม อืม
ซ่องเบิ้งอย่างสันแนวสันแล้วก็เป้าให้สองคนใน
ครับ
ในไปเป้าผีเขาเอาไว้ในหลายอย่างล่างหินล่างอย่างโอ้หลายอย่าง
ครับครับ
อืม
คือพ่อหมายความว่าอยากให้มีการ สืบทอดไว้เนาะ
อ่า
อยากให้มีสืบทอดบ่อยากให้เสีย
อืม
บ่อยากให้เสียเนาะ
อ่า
เพราะ
อยากเบิ่นก่อน
เออ
อยากเบิ่นก่อนเสร็จก่อนโยมอยากน่าจะเรียนอันนี้
เออ
ไปคนได้ยีได้เรียน
ได้ ว่าได้แต่ว่าซื้อ
ครับ
อยากได้ลูกน้องไปเฮียนแต่บ่มีคนไป
แค่ ไอ้ผมซื้อให้
ครับ
เราเป็นคนไป
ลูกหลานเจ้าของก็มีแต่คนจอยๆแต่เลย
เออ
บ่มี
ครับ
<laughs> หมด คันเท่านี้ตายแล้วเสร็จพอดี
มาสู้ เจ็ด
ครับ
ผมตายแล้วพดละ
ครับ
จะมีคู่นั่นละมา
ไม่เขาไม่คู่ละว่า
เออ พ่อมีเลขโทรเลขหยังบ่ครับ สมมุติว่าผมอยาก โทรหาโทรหยังนี่ได้บ่ครับหรือจั่งใด
เล็กถู
ปก
ผมจำอะไร
บ่ค่อยได้ ปกติเวลา เวลาไปรับนี่ไปรับอยู่บ้านเลยบ่ครับหรือว่า
เออไปเอาอยู่บ้านสิเออ
ไปเอาอยู่บ้าน บ้าน
ไปหา
บ้าน บ้าน บ้านหยังนะครับพ่อ
บ้านจันกุล
บ้านจันกุล บ้านจันกุล บ้านจันกุลนะครับ ยันจันกุลนะครับ
ตำบลดินแดง
ตำบลดินแดง
มุดเจ็ดนะ
หมู่
ดินแดง
มาดู
เจ็ด
มเจ็ดนะครับเนาะ มเจ็ดเนาะโอเคครับ
อืม
พอที่ได้ฟังเนี่ยผมเป็นคนเนาะ เป็นลูกเป็นหลาน หลานเหรอ แล้วก็หลานเพราะผมกำลังสามสิบหนึ่งกับพ่อนี่ก็ห่างกันหลาย
อืม
<laughs> นี่ถือว่าได้ข้อมูลหลายๆเนี่ยขอบคุณคุณพ่อคุณนะพ่อทั้งสองคุณพ่อสากับพ่อเกียงเนาะ
อ่าครับ
ที่เล่าข้อมูลตั้งแต่พ่อแต่แม่ การเรียนแคนเรียนหยังเป็นถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่านะเป็นคุณค่า ไปไสจั่งอย่างกับบ้านเรานี่มันมันมันศักดิ์สิทธิ์ความค้ำคำคูณเนาะขอบคุณพ่อเกียงขอบคุณพ่อสาอีกเทื่อหนึ่งเนาะที่ให้ข้อมูลกับลูกหลานที่ได้เอาไปเผยแพร่ต่อเนาะขอบคุณครับ
อืม เออ เออ
ครับ